โรงเรียนบ้านหนองนาคำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านหนองนาคำ ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2474 มีเนื้อที่ 13 ไร่ 3 ตารางวา โดยมีเขตบริการ 6 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านหนองนาคำ หมู่ที่ 9 บ้านตูม หมู่ที่ 16 บ้านนาดอน หมู่ที่ 18 บ้านโนนกอก หมู่ที่ 8 บ้านถ่อนน้อย และหมู่ที่ 12 บ้านหนองไผ่คำ โรงเรียนบ้านหนองนาคำ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างเต็มความสามารถ ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อักษรย่อโรงเรียน นนค สีประจำโรงเรียน เหลืองน้ำเงิน และมีคำขวัญประจำโรงเรียนที่ว่า การเรียนดี มีจรรยา กีฬาเด่น เป็นโรงเรียนของชุมชน บริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรีพินิจสุขใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนาคำ โรงเรียนบ้านหนองนาคำ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 30 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 540 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านหนองนาคำ จัดการเรียนการสอนตรงตามหลักสูตร สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ และความเจริญก้าวหน้าทางวิชาการ บูรณาการหลักสูตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูผู้สอนใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ในการจัดการเรียนรู้ ปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกในความเป็นไทย มีวินัย มีคุณธรรม โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ได้รับทุนการศึกษาจากผู้สนับสนุนภายนอก ตลอดจนการส่งเสริมวิชาการ ทักษะอาชีพ ได้แก่ ตัดผมเสริมสวย การประกอบอาหาร งานจักสาน ประดิษฐ์เครื่องประดับ ของใช้จากเศษผ้า งานใบตอง งานร้อยพวงมาลัย และการจัดสวนถาด อีกทั้งยังประสานความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อร่วมวางแผนการปฏิบัติงาน มีกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีภูมิทัศน์ที่สะอาด สวยงาม ปลอดภัย มีการพัฒนาอาคารเรียนห้องเรียน ห้องพิเศษอื่น ๆ ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านหนองนาคำ ขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1จนประสบความสำเร็จ นำความภาคภูมิใจสู่โรงเรียนและชุมชนดังนี้ 1. ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2561 2. โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2563 3. โรงเรียนผ่านการประกันคุณภาพการศึกษาภายนอกรอบ 4 ได้ระดับดีทุกมาตรฐาน 4. รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ประจำปีการศึกษา 2565 5. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีค่าเฉลี่ย 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้สูงกว่าระดับประเทศ และได้ลำดับที่ 1 ของระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ประจำปีการศึกษา 2565 และ 6 ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ โครงการคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดี ถวายในหลวง ปีที่ 17 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านหนองนาคำ พัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี รับผิดชอบต่อหน้าที่ มีมารยาทงาม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข